นี่ครับรถใส่รถอุ้มเลยครับนี่ เอามาตากเดินเฮือนเลย
มีเรื่องไปโกงละ
ภาษาลาวเอิ้นอันปีแปด ภาษากุยเอิ้นปีแปด นะครับนี่ นี่ครับกำลังตากเขาในสวนเดี๋ยวดีตัวไม่มองตากเขานี่
แม่น
โอ้นี่ครับวิถีบ้านเฮานะครับ บรรยากาศดีฟังวิทยุพร้อม ได้อุ้มนึงมานี่อุ้มนึงอุ้มแรกมานี่
อุ้มแรก
โอ้เสาร์นะครับมื้อนี้วันที่20อุ้มแรกครับหนีฟ้าหนีฝนได้ปีนี้ทั้งฝน
แค่นึงอยู่ข้างใน
บ่ เออบรรยากาศบ้านเฮา เบิ่งเฮือนของวิถีชีวิตเพิ่นที่ล่ะนี่ มีหอดไส้มีหอดหลอบ นี่ครับไส้ กองฟืน หาเครื่องเสียงเพิ่นโอ้ บ่แม่นวิทยุแต่ก่อนเด้อครับเดี๋ยวนี้พูน วิทยุแบบนี้ได้ซุมื้อนี่ปกติเฮาใส่ทรานซิสเตอร์เนาะนี่ของงัวเพิ่น ใส่ โอ้ผู้พี่ๆโอ้ยสวนดีแท้ตาเขา โอ้ยนี่ครับบ้านเฮาเนาะออกมาเบิ่งของงัวนี่คือ แบบวิถีบ้านเฮาแท้เด้นี่เฮือนเพิ่นเนาะมีหอดองค์ เก็บกักเก็บน้ำนี่ลาวเขาเพิ่นหน้าหลายเติบอยู่ครับเขาใหญ่อยู่พุ่น นี่กำลังตากอยู่นี่ มันเม็ดดำอยู่เนาะนี่เนาะ ดำบ่
นั่นมัน ลงน้ำจ้ะ
โอ้ดำอยู่ครับเพิ่นว่านี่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  เม็ดมันดำอยู่ คือกันเบิดเลยบ่ เขาถือฝนเพิ่นว่า โอ้ในน้ำเลย พูน พี่น้องบ้านสังทองตำบลผือใหญ่ครับนี่ ทางไหนมันขาว
ทางนี้ขาวอยู่ทางนี้
อันนี้ใส่ได้เนาะ
ใส่ได้
ตากเบิดบ่หรือสิขายนำ
บ่อยขายก็บ่มีกินแล้วคุณครูเอ้ย
บ่
ต้องตากไว้ก่อน
อืม
พอให้จะได้หน่อย
ครับเพิ่นว่าได้น้อยเพิ่นว่า
ดูดก็ทันแล้วดอก
อุ้มเดียวบ่นี่ได้หลายอยู่เลยนี่
จ้า
โอ้
อุ้ม
ครับนี่เพิ่นตากเขา นะตากในสวนดีตัวมีเดินตากอยู่ เดินหลายอยู่
เดินตาก
ยายสวัสดีครับ จำกันได้บ่นี่จำกันได้บ่ จำกันได้บ่ยายบุญแม่นบ่ ผมยังจำยายได้เลยยายบุญนะครับยายจำผมบ่ได้แล้ว
ยายจำ
ทิดคมทิดคมจำบ่ได้บ่ทิดคม ครับ แต่ยังผมเห็นยายอยู่แต่ยายบ่เห็นผม <laughs> เลาะเลื่อยเห็นยายนั่งอยู่นะครับนะ งานซ่าผมก็มาอยู่ ครับ งานตาก็มาอยู่ บ่แต่ว่ายายบ่เห็น ครับครับนี่ครับคุณยายบุญเนาะ
ตัวนี้ใกล้สิแห้งแล้ว
ใส่ตัวนี้แห้งแล้วบ่นี่
จ้ะ
ตากโดนหรือตีคันเสียง
ตากได้2 มื้อ3 มื้อมันบ่ค่อยมีแดด
โอ้ครับครับครับตัวนี้คนละเจ้าบ่กับหน้าบ้านว่าหั่นน่ะ
คนละเจ้า
โบเจ้าคนละเจ้าเนาะ
อ่า
ครับครับอ๋อคุณยายกำลังตากเขา ก็ดีอยู่มีหม่องเซาห่มแล้วก็ใกล้บ้านมีสวนดีอยู่ครับดีอยู่ ถือว่าบรรยากาศดีพาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง
โอ้ยเวลาลมบ่ต้องห่วง
โพธิ์ศรีสุวรรณตากเขาครับนี่ครับบรรยากาศ นะครับ เหมาะเหมาะดี